อาหารของไทย คนนิยมทั่วโลกา
ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่ยังไม่มีอะไรเลยสำหรับให้ลูกเต้ารับประทานเผื่อเพื่อนลูกมานะคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำขนมปังสังขยาคริสต์มาส คริสต์มาสมันก็ต้องสีเขียวสีแดง โดนพอดีเลย เรามีสังขยาสีเขียวอยู่เรียบร้อยแล้ว เราก็ขาดแค่ขนมปังสีแดง สังขยาสีเขียวก็ไม่วุ่นวาย เพราะมีผงทำสังขยากลิ่นใบเตยโลโบ เพียงแค่ฉีกซอง นะคุณผู้ชม เทลงกระมัง ตะกร้อมือเตรียมไว้ แล้วก็น้ำร้อนจัดๆ คนผสมให้เข้ากัน ให้แน่ใจว่าคนจนกระทั่งมันละลายหมด ต้องพักเอาไว้จนกระทั่งมันทรงตัว ก็เทใส่พิมพ์ซะหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชม อะไรก็ได้ ประเดี๋ยวเราก็ใช้พลาสติกปิดสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็นำเข้าตู้เย็น พักไว้ในตู้เย็นจนกระทั่งเย็นสนิท ประเดี๋ยวสังขยาของเราก็จะข้นหนืดจนกระทั่งปั้นเป็นลูก แล้วก็บรรจุอยู่ในแป้งขนมปังได้ สำหรับการทำขนมปังคริสต์มาสสีแดงๆนั้นทำไม่ยากนะคุณผู้ชม ทำขนมปังสิ่งที่สำคัญต้องเลือกแป้งทำขนมปังที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ วันนี้ใช้แป้งสาลีตรายานอวกาศเราก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ขนมปังเราสังขยาใบเตยก็อยากให้ขนมปังเรามีกลิ่นมะพร้าวหน่อย เราก็ใส่กะทิผงตราชาวเกาะลงไป ใส่เกลือป่นลงไปด้วย แล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำขนมปัง เพื่อให้ขนมปังขึ้นฟู ต้องใส่ยีสต์คุณผู้ชม ใส่ยีสต์ลงไป ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง วันนี้ใช้ด็อกเตอร์เฮนนะ แล้วก็น้ำเย็นจัด ใส่ลงไป สีผสมอาหารสีแดงแปรด ให้ขนมปังออกมาสีสวยๆ ผสมด้วยความเร็วต่ำๆจนกระทั่งส่วนผสมของแป้งเริ่มเข้ากัน ลักษณะแป้งเป็นก้อนแล้วเห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมจับตัวแบบนี้ เราก็ใส่ไขมันลงไป วันนี้เราเลือกใช้เป็นเนยสดนะคุณผู้ชม เพื่อให้ขนมปังคริสต์มาสของเราหอมชวนรับประทาน เสร็จแล้วก็ผสมต่อประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที หรือจนกระทั่งเนื้อแป้งเนียนละเอียดนะครับ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัว
พอผสมแป้งเสร็จแล้วก็พักแป้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาที แล้วเราก็แบ่งแป้งออกมาเป็นก้อนก้อนละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม หรือถ้าคุณผู้ชมชอบใหญ่กว่านี้ก็ไม่ว่า เอาแป้งมา จัดการบีบที่ขอบขอบแป้ง เพื่อให้แป้งคลี่ออก เพราะเราต้องการแป้งที่มีลักษณะ ขอบบาง ตรงกลางหนาเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ตักไส้สังขยาใบเตยที่เราทำแช่ตู้เย็นไว้ใส่ลงไปตรงกลาง เสร็จแล้วก็จัดการเอามือเนี่ยจับบีบ อย่าให้รั่วนะคุณผู้ชม บีบให้สนิท เสร็จแล้วก็จะได้เป็นทรงลักบี้สวยงามแบบนี้ เอาวางใกล้ๆคุณผู้ชมละกัน นี่ เห็นไหมพักไว้จนกระทั่งขึ้นเป็นสองเท่า เราจะมาบีบด้วยหน้าสังขยาอีกทีหนึ่งก่อนนำเข้าเตาอบนะครับ เราก็เอาเจ้าสังขยามาครู่ที่ใส่อยู่ข้างในนี่แหละ เตาอบของเราจะต้องวอร์มมาเรียบร้อยที่อุณหภูมิประมาณ สองร้อย องศาเซลเซียส หรือไม่เกิน สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ ขนมแบบนี้หวานแบบนี้ไม่ถึง สิบห้า นาทีหรอกคุณผู้ชม ประเดี๋ยวเราก็ได้รับประทานแล้วล่ะครับ
อาหารของไทย คนนิยมทั่วโลกา